สวัสดีครับเพื่อนครับช่างตัดผมพาเพื่อนๆมาซ่อมเตาอบไมโครเวฟนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมได้ซ่อมไปนะครับ ปรากฏว่าผมเปลี่ยน แมกนีตอนนะครับ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องนั้นเนาะมาเครื่องนี้นะครับ อาการเหมือนกันนะครับ อาการเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับผมก็ถอดโครงสร้างออกมานะครับ นี่ครับภายในนี่ก็ด้านหน้าเนาะเป็นตัวเร่งไฟนะครับ อันนี้เป็นวัตต์นะครับ ทีนี้เราถอดออกมาก็จะเจอแบบนี้นะครับขั้นแรกนะครับ เราจะมาดูอาการกันนะครับ ก็คือเสียบปลั๊กก่อนเนาะครับ ต้องถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็หมุนไปที่สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แล้วก็ลองเดินเครื่องไปสักพักหนึ่งครับนี่ครับ เอาสักเลขสองแล้วกันนะครับ พอเครื่องมาทำงานไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะลองเอามือเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ อันนี้มันดังตืดแสดงว่าทำงานนะครับทำงานดังแต๊กตืดแต๊กตืดทำงานปกติครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเอ่อจานก็หมุนนะครับ จานหมุนไฟติดนะครับอ่าครับผมผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเลให้ดูก่อนปิดครับอันนี้ผมปิดนะครับ เพราะว่ามันนานไปเนาะเสียเวลาเพื่อนๆนะครับ ก็เปิดฝาดู ถ้าเครื่องดีนะครับ เราเอามือเข้าไปอย่างนี้ครับ มันจะอุ่นๆนะครับ หรือร้อนเลยนะครับนี่ครับแต่นี้มันเย็นเฉียบนะ เครื่องนี้เราจะซ่อมกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ถอดสายแมกนีตอนออกก่อนแมกนีตอนเสียนะครับ เอาแบบเข็มนะครับ ผมตั้งมานี่ครับ คูณหนึ่งครับ ทีนี้เราก็จะวัดเหมือนเดิมนะครับ วัดเหมือนเดิมเนาะครับพอเราแตะกันนะครับ นี่ครับเข็มกระดิกเนาะแล้ววัดสองข้างกระดิกครับ วัดข้างนี้ไม่กระดิกครับวัดสองข้างนี้กระดิก พอมาวัดข้างนี้มันไม่กระดิกครับมันเงียบเนาะมันไม่ไป ทีนี้เรามาดูตัวเสียกันครับ ตัวเสียคือตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาวัดตัวเสียกัน ครับตัวเสียนะครับ เราวัดอ่าเดี๋ยวก่อนไม่ชัดโอเค วัดสองข้างนี้ขึ้นนะครับเข็มกระดูกขึ้น แต่ถ้าช็อตลงโครงนะครับ มันก็ต้องขึ้นนะครับ นี่ทีนี้ช็อตลงโครงนี่นะครับ นี่ครับ แสดงว่าอันตัวนี้มันช็อตนะครับ มันช็อตลงโครงนะครับ นี่เสียนะครับอ่าสรุปนะสรุปแมกนีตอนไม่เสียนะครับแมกนีตอนยังดีอยู่สรุปแล้วเนาะเอ่อทีนี้เราก็ลองมา test ดูสายไฟทุกตัวนะครับ เราก็ไล่ๆดู แล้วก็มีอีกสองตัวที่จะวัดนะครับอืมนี่ครับไอ้เจ้าไดโอดกับเจ้าตัวนี้ครับครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราถอดขาปลาออกมานะครับ นี่มีน็อตอยู่สองตัวตรงนี้เนาะ
ยาก
ครับแล้วก็ถอดออกมาเลยครับสองตัวตรงนี้ ครับนี่คาปาต้องถอดออกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ครับคาปาตรงนี้ นะครับเป็นหัวจุกสองอันตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับ ครับรูปร่างเป็นแบบนี้นะครับ ครับตัวนี้เสียนะครับ ผมวัดแล้วค่าไม่มี อ่าเวลาเราวัดนะครับ เราก็มิเตอร์ที่วัดคาปานะครับ ของพัดลมนั่นแหละครับ มา ตั้งในย่านนี้ครับ ครับผม นี่ครับในย่านที่มีหัวขีดขีดสองอันชนกันครับ แล้วก็ reset ไปที่ N กับ F นะครับ นี่ครับ N F ทีนี้ capa ตัวนี้นะครับ ค่าหนึ่งส่วนมาก capa ตัวนี้ค่าจะมีแค่หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หรือหนึ่งจุดเก้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราจะวัดเหมือน capa พัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจิ้มเพื่อนๆดูที่หน้าจอนะครับ ต้องขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง ขึ้นนะครับหนึ่งนิดๆนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ มันมีจุดตรงเลขหนึ่งนะครับ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นเนาะแต่ผมเห็นนะครับ ครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ capa ตัวนี้ใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าค่ามันได้นะครับ ทีนี้เราก็ capa ใช้ได้นะครับแม่ดีตอนใช้ได้ อะไรอีกที่ยังยังไม่ได้วัดไดโอดนะครับ ตัวนี้ไดโอดไดโอดไม่น่าเสียนะครับ พวกนี้ก็ไม่น่าเสียดู C ตรงนี้ก็วัดได้นะครับ C ตรงนี้ นี่ครับ C ตัวขาวๆนะครับ เดี๋ยวค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้เพื่อนก่อนนะครับ วัดอ่าถ้าเราจะวัด C แบบนี้นะครับ C C กระเบื้องแบบนี้ เราตั้งมาในย่านนี้ครับนี่ย่านกลมๆนี่ครับกลมๆแต่เราต้อง reset ให้มันเป็นตัวกลมๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับ reset ตัวนี้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่คือ วัดโอห์มนะครับ วัดโอห์มวัดตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาการวัดนะครับก็ กันนะครับตัวนี้มีค่าสามสิบโอห์มนะครับมันอยู่ตรงนี้สามสิบ สามสิบแล้วก็เป็นกลมๆนะครับเรียกสามสิบโอห์ม เวลาวัดเราก็วัดแบบอ่านี่แหละครับไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับเราจิ้มจิ้มบนจิ้มล่างนะครับ นะครับ นะครับเราจิ้มบนจิ้มล่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าปัดจะได้กี่โอห์ม ไม่ขึ้นนะครับ เอาสายหลุดหายโอ้ อ่ะ แต่ไม่ขาดนะครับเพราะว่าเราวัดแล้วมันถึงกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนี่ครับ มันถึงกันนะครับสายตัวนี้สายตัวที่เข้ามิกิตอนนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเอตัวคาปาไว้ก่อนนะครับ เพื่อนครับก็ ไดโอดก็ไม่น่าจะเสียนะครับ ไดโอดเป็นตัวกลมๆนะครับ แบบนี้นะ เนาะ เพราะนี้ตัวใหม่ครับผมซื้อมาว่าจะเปลี่ยนแต่มันไม่เสียนะครับ เออ เดี๋ยว วัดหมดแล้วครับไฟสองร้อยผมวัดนี่ครับไฟสองร้อยยี่สิบ นะครับมันจะเข้ามาสองเส้นนี้ครับ สองเส้นนี้เนาะ ผมลองเสียบแล้วก็วัดดูตรงนี้นะครับไฟสองร้อยยี่สิบเข้าหม้อแปลงนะครับเข้าหม้อแปลงแล้วแต่ว่ามันเย็นมากนะครับเย็นเฉียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ เหมือนมันไฟเข้ามาแค่หม้อแปลงนะครับแต่ว่า มันไม่ผ่านมาถึงตรง แมกนีตอนนะครับ ครับเดี๋ยว จะดึงสายนี้ออกมาดูครับ นี้เป็นสายฟิวส์นะครับเดี๋ยวเราลองวัดดูฟิวส์ก่อนนะครับว่า ฟิวส์มีสองตัวนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนครับนี่ ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับนี่นี่กระบอกขาวนี่ครับตรงนี้ แล้วฟิวส์อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดู จะดึงสายมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็แกะ มันผมสังเกตว่า ไฟเข้าหม้อแปลงมันหยุดแค่ตรงหม้อแปลงนะครับผมก็เลยต้องไล่มาตรง ที่คาปานะครับแล้วก็ไดโอดฟิวส์แล้วก็มาแมกนีตอน อ่า สิ่งที่สำคัญนะครับเราลองไล่ตรงฟิวส์ก่อนนะครับลองไล่ดูแล้วเนาะทีนี้เราข้ามไปนี้เราเลยกลับย้อนมาตรงฟิวส์เหมือนเดิม ดูซิว่าฟิวส์มันเป็นยังไง เหมือนไฟไม่ผ่านอะไรมาเลยครับลองงัดดูก่อนอย่างงัดแรงนะครับเดี๋ยวขาด ใช้อะไรแหลมๆก็ได้มันเป็นล็อกปิ้นล็อกอยู่ นี่ได้แล้วนี่ครับนี่ก็จะหุ้มฟิวส์อยู่ นี่ฟิวส์นี้ครับเดี๋ยวลองวัดดูก่อนครับผม นี้เราจะใช้ระบบเสียงนะครับในการวัดฟิวส์แต่ละรอบนะครับเพราะว่าเสียงแน่นอนที่สุดนะครับ สำหรับดิจิตอลก็วัดเสียงได้นะครับแล้วก็มาในย่านเสียงอย่างนี้เนาะนี่เป็นสัญญาณ Wi-Fi ผมเรียกสัญญาณ Wi-Fi แล้ว เสร็จแล้ว reset ไปที่เสียงนะครับบางบางเครื่องก็เป็นได้เลย นี่ครับ นี่ครับเป็นนี้นี่เสียงที่เป็นนี้ เราไม่ต้องไปดูที่หน้าจอนะครับแต่เราฟังเสียงเอาครับถ้าเกิดฟิวขาดมันจะเงียบนะครับ นี่ครับถ้าฟิวมาขาดจะดังแบบนี้ นี่ก็วัดที่ปลายสาย แล้วไปวัดที่ อีกฝั่งหนึ่งของฟิวนะครับ อ้าวเงียบครับ นี่ครับ โอ้พระเจ้าจอร์จยอดมากครับฟิวขาดครับเพื่อนๆครับถึงว่าครับมันเงียบสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เป็นฟิวหลอดแก้วนะครับเพื่อนนี่แต่ไม่รู้ว่ากี่แอมป์ เดี๋ยวก่อนครับ มันเงียบครับถ้าเกิดว่ามันมีเสียงดังมันจะดังตีดนะครับ ถอดออกมาดู เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ากี่แอมป์เป็นฟิวบางมากครับ ศูนย์จุดห้า แอมป์เองครับไม่ถึงแอมป์ โอ้พระเจ้าจอร์จนะครับทีนี้เอาละจะไปเอาฟิวตรงไหนมาไม่ต้องไปหายุ่งยากครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูฟิวมันฟิวมันค่ามันต่ำเราใช้เส้นไฟเล็กๆก็ได้นะครับ ครับไปหาเจ้าสายไฟนะครับปอกสายออกนะครับ ฟิวค่า ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ผมขอแค่เส้นเดียวแค่นี้พอครับ เอาเส้นเดียวนะครับนี่เพราะว่าแอมป์ต่ำมากเลยครับดึงมาแค่เส้นเดียวพอครับโดดๆเลยครับ เส้นเดียวคือเส้นนี้นะครับนี่นี่ครับ บางๆนี้พอ ทีนี้ เราจะรอเราอะไรรีนะครับเราก็ทำการ ทำไงก็ได้ครับให้มันอยู่ เดี๋ยวผมจะ สอดเข้าไปบนหัวฟิวอย่างนี้ครับ อย่างนี้เนาะ พับมันลงไปนะครับพับมันลงไป แล้วก็เอาเจ้านี้สวมเข้าไปเลยปุ๊บนี่ได้แล้วครับฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งมันยาวไปครับแบบนี้ยาวไปเราก็ตัดออกนะครับอย่าให้มันเกินเยอะ นี่เป็นการสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเด็กอย่าลอกเลียนแบบนะครับวิธีการแก้ไขเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับหาฟิวไม่ได้หรอกครับผมเชื่อได้เลย อยู่ต่างอำเภอหลายๆคนเพื่อนถามมานะครับว่าหาอะไรตรงไหนบางทีหาไม่ได้หรอกครับ นี่ครับเราก็พับมาอย่างนี้ครับนี่ นี่เนาะพับมันพาดหัวมาเลย แล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้เลย นี่คือการแก้ปัญหาปัญหาเฉพาะเอามาใช้งานก่อนครับถ้าเกิดเรามีเวลาไปซื้ออะไรแล้วก็เข้าไปซื้อในเมืองหรือร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ นี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้ว นี้ไฟมันก็วิ่งผ่านแล้วครับผม เดี๋ยวจะให้มันหดครับเอาเอาเอาให้มันตึงๆหน่อยครับดึงให้มันตึงๆดึงตึงแล้วก็พับลงไปนะครับ นี่ครับพับลงไปแล้วก็สวมเข้าไปปุ๊บนี่ได้แล้วครับผม แล้วก็ เสียบเข้าไปที่คาปา เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าขาฟิวนะครับที่ห่อมันไว้อีกทีนึงนะครับอันนี้มันปลอดภัยแล้วครับเพราะว่ามันมีตัวนี้ห่อไว้ แล้วก็อ้ามออกเหมือนเดิม ใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับนี่ ครับใส่ในตำแหน่งเดิม ออกมาแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแหละครับ แล้วก็ มันอยู่ตรงไหน อ๋อมันออกมาอย่างนี้ ก็ใส่ให้มันได้ตำแหน่งเดิมนะครับ ครับพอนั้นเสร็จแล้วก็กึบมันได้ อยู่เหมือนเดิมครับนี่ โอเคแล้วก็นี่ครับไม่มีโผล่มาด้านนอกนะครับเราก็พับลงไป อย่าให้โผล่ด้านนอกนะครับต้องดูดีๆนะครับเราต้องให้ละเอียดหน่อยนึง โอเคได้แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาตะแคงแล้วก็ใส่น้ำดูเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยเขาก็น้ำใส่จานนะครับแล้วก็วางเข้าไปข้างใน เราจะตั้งสามร้อยห้าสิบองศานะครับตอนนี้เรายังไม่ประกอบเครื่องประกอบเครื่องนะครับ ตั้งไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ได้ตั้งในย่านเลขสามเนาะเพื่อให้ลองดูว่าน้ำจะร้อนไหมครับแล้วเครื่องจะทำงานไหม ลองเทสให้ดีนะครับว่าเราเสียบปลั๊กหมดทุกอันแล้วครับผม ทีนี้เราก็จะเสียบปลั๊กเลยนะครับ เราก็เสียบปลั๊กก่อนอันดับแรกนะครับเราก็ค่อยมาเปิดเครื่อง เสร็จแล้วก็หมุนนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม ครับเราต้องสังเกตว่าไฟมันต้องติดนะครับ นะครับ กันครับ รู้สึกว่า เรายังทำไม่เรียบร้อยก็คือสายมันไปพัน ใบพัดลมอยู่นะครับโอเค ลองหมุนดูครับโอเคไม่มีอะไรติดแล้วนะครับ หมุนเลยครับผม เราจะหมุนไปที่เลขสามนะครับนะครับ สังเกตว่าพัดลมหมุนแล้วนะครับ อ่าไฟติดนะครับ ด้านในก็ติดนะครับแล้วจานด้านในก็หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันติ้งนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเทสดูอีกมาเปิดให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ครับผมก็เรียบร้อยครับ ถอดปลั๊กครับทีนี้เราก็จะเอามาดูกัน ก็กดเปิดฝาเนาะ โอเคนะครับนี่ ร้อนแล้วครับจับไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆครับนี่ นี่ครับโอเคครับร้อนแล้วครับผมนี่นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นครับแต่ว่านี่ครับ จับแบบนี้รู้สึกเลยว่าเหมือนเราต้มน้ำกาแฟเลยนะครับนี่นะครับ ครับก็ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนครับวอชนะครับนะครับ ครับก็เช็ดถูให้สะอาดส่งลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับวิธีการซ่อมก็ง่ายมากนะครับก็ ค่าปลาเราวัดดูแล้วนะครับค่าหนึ่งหนึ่งกว่าๆนิดๆนะครับเราต้องมีเครื่องวัดนะครับแล้วก็ ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับมันไม่เสียง่ายหรอกครับนะครับแล้วก็ เราวัดสายวัดฟิวนะครับวัดแมกนีตอนนะครับแมกนีตอนก็ไม่ช็อตนะครับแล้วใช้ได้เนาะ ก็ฟิวขาดนะครับเราไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับบาทเดียวก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับ อย่างน้อยเรามีเครื่องนี้ส่งลูกค้าก็ได้สองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับเราจะคิดเอานะครับเพราะเครื่องนี้ราคามัน สามพัน สามพันแปด เอ้ย สองพันแปดร้อย นะครับ โอเค นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำฝากเพื่อนๆสำหรับวิธีการซ่อม ไมโครเวฟนะครับแบบ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์แล้วก็ใช้ได้ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมนะครับเดี๋ยววิธีการซ่อมจะมีให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ